We ready for war, never back down, give me some more. We came for the title, killing the game, dead on arrival. No mercy for rivals, this is for glory, this is our story. This is the future, this is my time, I grind to shine. This is the future, this is my time, I grind to shine. I put in the work and push the line. I'm holding my crown, I never back down. I never back down. Give me the crown. Yeah. The world renowned, I put in the work and push the line. I'm holding my crown, I never back down. Back at the top.
Standing in the street, the sun is in the east. Calling out the beast, the tiger underneath. I'm starting to believe the world is at my feet. I'm ready for the feast, it's all within my reach. It's all within my reach. I'm going all the way. I'm going. Yeah, my blood is rebel. I'm going all the way. I'm going to another level.
ดี ดี60 ฟุต 1.4
โอ้ย
60 ฟุต 1.4
เอาแล้ว
อย่ามีอะไรผิดพลาดดี
If I'm on the loose, running after you. Yeah. Nothing you can do, I'll catch you when it's through. Looking for the juice, 120.
60 ฟุต 1.4
โอ้ย
60 ฟุต 1.4
เอาแล้ว
อย่ามีอะไรผิดพลาด
If I'm on the loose, running after you. Yeah. Nothing you can do, I'll catch you when it's through. Looking for the juice, 120.
I'm going.
Get ready now. Get ready now. Get ready for war. Get ready now. Get ready now. Get ready for war. Get ready now. No, I won't do what they told me. No, I won't buy what they sold me. All of the lies that they showed me. Say goodbye to the old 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 me. Say goodbye. Get ready now. Get ready now. Get ready for war. Get ready now.
เนี่ยบิ๊กตู่บิ๊กตู่บิ๊กตู่ และถ้าผมไม่แจกใครจะแจกฮะ ปะโถ ครับโถเดี๋ยวมาทุ่มดูโพเดียม
เอานะครับวันนี้เราอยู่กันกับที่ชายอาณาจักรล้อซิ่งนะครับส่วนผมนะครับโจลูคัสนะครับก็เราก็ทั้งได้สนับสนุนทางคุณชายนะครับแล้วก็วันนี้โอ้โหเข้าเส้นอย่างตื่นเต้นมากเลยนะครับเห็นว่าได้ข่าวได้อันดับหนึ่งเลยใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับรับแชมป์กลับบ้านเลยครับวันนี้
คือโอ้โห ลุ้นกันลุ้นตั้งแต่มาเลยนะครับลุ้นทำไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยครับโดยเฉพาะนักขับเราครับเมื่อคืนนี้ว่าไปถึงบุรีรัมย์ได้ถึงไหมครับเนี่ย
<laughs> โอ้ยไม่ถึงครับไม่ถึง
เอ้ยอยากให้ทางบ้านรู้นะ อันนี้ต้องปิดเงียบแล้วเรา แต่ก็รอดมาได้นะครับแล้วเป็นไงครับวันนี้ตื่นเต้นมากไหมครับก่อนที่จะวิ่งเนี่ย
ก็รันที่เข้าชิง ก่อนเข้าชิงอะครับสั่นทั้งตัวเลย สั่นแบบ จะยังไงเว้ยยังไงดีวะ
แต่ผมเข้าใจนะผมเข้าใจนะเพราะว่า
จนแบบพอไปเข้าเส้นปุ๊บก็ มีสติ
คือคู่แข่งเรา คือมีแต่แบบระดับที่ว่าคือเคยเจอกันมาทั้งหมดแล้วนั่นแหละคือแต่ละคนนี่ใช่ไหม
มีแต่ระดับประเทศ ใช่ครับ
เก่งๆทั้งนั้นอย่างพี่แล้วเจอพี่บังด้วย
มีแต่ระดับประเทศ
<laughs> คู่สุดท้ายใช่ไหม
<laughs> เจอไอดอลตัวเอง
เจอคือเจอไอดอลตัวเองอ่ะ
<laughs>
คือมาบอกผมนะว่าเฮ้ยพี่ ผมเจอพี่บังว่ะคือแบบเข้าใจอารมณ์ความตื่นเต้นของแก
ครับ
แต่วันนี้ก็ทำได้แล้วก็เป็นวันที่ดี
อ่า ครับ
นะผมว่ามีอะไรที่แบบประทับใจในวันนี้อีกไหมครับ
ประทับใจทีมงานครับทีมงานช่วยกันพร้อมเพรียงแล้วก็รถก็ไม่มีปัญหา
ทีมงานใช่ไหม เออ
แล้วก็จะเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงตอนปลายเส้น
ถือว่าจบได้ดี
มีปัญหานิดหน่อยครับ
ผมว่าจบได้ดีเลยงานนี้แล้วก็ ฝากติดตามได้นะครับที่ไหนครับมีช่องมีอะไรไหม
ช่อง YouTube ก็อาณาจักรล้อซิ่งครับแล้วก็ Facebook สมชายอาณาจักรล้อซิ่ง
เปิดช่องเองด้วย Facebook
โคราชแล้วก็เพจอาณาจักรล้อซิ่งจอหอโคราชครับ
ทีมงานขึ้นให้หน่อยนะข้างล่างตามนี้เลยนะติดตาม
ครับผม ครับ
ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีแข่งสนามหน้าเรื่อยๆใช่ไหม
มีครับไปครับรายการใหญ่ต้องไปครับ
ใช่เพราะว่ายัง คู่กันกับลูคัสไปเนี่ยก็คือเราไปทุกงานอยู่ละ ส่วนตัวผมเองก็ไปทั้ง drift ทั้ง circuit ทั้งอะไรทั้งหมดนะครับแล้วก็วันนี้เฮียชัย ของเรานะครับทำสำเร็จแล้วครับ
ครับผม
ก็ติดตามต่อไปนะครับ
ที่หนึ่งครับผม
Get ready now. Get ready now. Get ready for war. Get ready now. Get ready now.